อีกจุดหนึ่งที่จะต้องมาดูก็คือ น้ำผุด กำลังจะเดินลงไปดูน้ำผุด และแล้วก็มาเจอลอตเตอรี่ลอตเตอรี่แล้วก็เจออะไร
เดินลงไป
นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ตลาดน้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่
อันนี้มันทางลงพายเรือ
ไม่พายหรอกขี้เกียจพาย ไปดูแค่น้ำผุดก็พอ อ่าทางลงอยู่ทางด้านโน้นเดินงงอยู่ ข้างในจะเป็นบริเวณน้ำผุด อ๋อมันจะมีอาคารรออยู่เสร็จแล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในคุณแม่มาหรือยังคุณแม่มาแล้ว
Admission free
อะไรฟรี
swimming but cannot drink food drink everything in the world อ๋อนี่ไง
อ๋อเป็นน้ำผุดธรรมชาติ
นี่ไงคุณแม่
น้ำผุดมันคืออะไร
แม่มาทางนี้
นี่ลงเดินไปมันก็เป็น
เดินไปเดิน
มันก็เป็นน้ำตก น้ำตก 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 มีผู้คนอยู่เล่นน้ำ เราสนใจที่จะลงเล่นน้ำไหม ไม่สน
ถ้าพาเด็กน้อยมาหรือเออ
ถ้าพาเด็กน้อยมา หรือไม่ก็
แม่ระวัง
สมัยเด็กๆเป็นเบบีนั่นก็ลงเล่นน้ำแล้ว
ถ้าเป็นเด็กน้อยก็จะเล่น
ถ้าเป็นสมัยแบงค์
แต่เขาไม่ได้ใส่สารใส่อะไรลงไปใช่ไหม
แบงค์บีบีเป็นเบบีนั่น
เออนี่บ่อน้ำผุด มันใส่เองอยู่
มันมันน่าจะใสเองของมัน
อ๋อมันก็เป็นจะเล่นอยู่
เดินไปเรื่อยๆก่อน ที่เขาบอกว่าน้ำผุดน้ำผุดมันจะเป็นยังไง
แถวนครนายก
เบิ่งลักษณะน้ำนี่มันก็สิเป็นออกสีฟ้าๆในจังน้อยได้นี่ มีเบบี
นู่นหรือเปล่า
เล่นอยู่เป็นจำนวน
นี่เหรออันนี้เหรอคือ
หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นชั้นน้ำตกอีกชั้นหนึ่ง
สุดแล้วหรือเปล่า
หืนี่แล้วมันมาสิสุด รอคุณแม่ด้วย
เดินไปทางไหน
หืมันเดินได้ทั้งทั้งทั้งนั้นแหละ นี่เดินนี่ก็ได้ เดินลงน้ำก็ได้ คุณแม่จะลงน้ำไหม
ใจเฮ้ย
เดินมา ถ้าเดินเดินมานี่
ไม่ก็แม่ปีนนี่
นี่ เดินมานี่ไอ้ยะไอ้ยะมีเด็กๆห้ามลงเล่นบ่อนี้ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกที่เด็กๆลงเล่นได้ ตรงนี้ห้ามเล่น ห้ามลงเล่นบ่อนี้
อ๋ออันนี้เหรอ
ห้ามลงเล่นบ่อนี้ น่าจะเป็นบ่อนี้ที่จะเป็นน้ำผุดออกมาละมั้ง
แต่ว่ามันไม่ใช่เหรอเขาไปวางท่อข้างใน
ระวังลื่น หรือมีใครแอบวางท่อไว้ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก่อน ระวังลื่น ลื่น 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 ตรงนี้น้ำใสมาก ใสมาก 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 น้ำใสมาก ใสมาก ใสเขาเอ่นว่าใสติ่งหลิง ใสเห็นจนเห็นก้น เห็นก้นอ่าง น่าจะเป็นน้ำที่มาผุดออกมาจากตรงนี้ หรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นท่อ ท่อเป็นอันสูบน้ำไปเฮ็ดน้ำประปามั้งนี่ อืม แสดงว่าผุดผุดออกมาเยอะ เยอะ เยอะหลายเติบอยู่ได้นี่ ถึงขนาดว่าเวลามันไหลลงลงไปพุ่นจนเป็นน้ำตกเลย อืม มีเด็กๆลงเล่นสวิมมิ่งกันอยู่เยอะแยะ มากมายมากมาย อ้าวเดินต่อไปดีกว่า ไปตามหาคุณแบงค์ กับคุณแม่ ตามหาคุณแบงค์กับคุณแม่อยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่นี่เอง นี่น้ำที่มันผุดออกมาจากบ่อข้างบนเมื่อกี้ดูดิ มันไหลลงเยอะขนาดนี้นะนี่ ไหลลงเยอะขนาดนี้ เราก็ดูกันแค่นี้แหละ น้ำตก อะไรน้ำตก น้ำผุดผุดมาก็เป็นกลายเป็นน้ำตก เอ้ยเอาซ่อนเด็กหน่อยเลย ก็จะเดินทางกลับแล้ว ก็หลังจากที่เดินดูน้ำผุดอยู่ปริมประมาณหนึ่ง ก็ จะเดินทางกลับแล้วรู้สึกว่าหิวหิว
อันนี้เขาเรือพายยักษ์เรือพายแต่
มี เห็นเขาเจ้าพายเรือมานำ
อันนี้ก็จะเป็น
อืม
อันนี้เป็นที่เล่นน้ำ
ขึ้นมาจากดูน้ำผุดแล้วเราก็จะไปดูไปเดินตลาด ไปเดินตลาดน้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่กัน โอเคมาเดินตลาดกัน
พายเรือซื้อตั๋วด้านนี้ได้นะคะ ตรงนี้เป็นของวิสาหกิจชุมชนนะ พายเรือกับเราเท่ากับว่าท่านได้ช่วยสัตว์ชุมชนเราด้วยนะ
เป็นวิสาหกิจชุมชน
พายเรือไหมครับเล่นน้ำเช่าชูชีพได้นะครับน้ำผุดลึกสองเมตรนะ
อันนี้มี สมเด็จท่านอู่ทอง
ใส่
ดูว่าแบงค์กับแม่จะพากันไปดูอะไร หรือว่ามีอยู่แค่นี้ ข้างในมี
ไปดูสะพานก่อน
อะไรนะ
ไปดูสะพาน
เดินผ่านมาก็ไปดูสะพานข้างในมีกะเพราปากเจอ ร้านส้มตำก็มีร้านค้าไม่ค่อยเยอะ มาที่สะพานก่อนว่าจะเป็นจุดชมวิวอะไรอย่างไรที่อยู่แถวสะพาน
อยากดูสะพานเฉย
ดูสะพานก่อนเป็นอย่างไร
อ๋อ
อ๋อสะพานจะเป็นแบบนี้
หรือจะกินส้มตำร้านนี้
อาหารเที่ยงวันนี้กินคอหมูย่าง ส้มตำโคราชแล้วก็ผัดหมี่
มันต้องคลุกก่อนนะ
โค ราช
อืม
มันจะต้องทรงกันก่อนใช่ไหม
มันกุ้งลูก
ผัดหมี่
บีบเยอะไปนี่
กินตำบักหุ่งก่อน
อืม
ตำมักหมูก่อน
อร่อย
อืมตำโคราชตำไทยใส่ปลาแดกอะไรเอง
อืม
เออ
ครับ